ลูกกลับมาแล้วพ่อก็ดีใจไม่ใช่เออ เราทำได้ นี่นะ นี่สาธุชิตังเม สาธุชิตังเม ชิตังเม สาธุชิ จ้าโอ้สุดยอดเลย <laughs> โอ้สุดยอดเลย นี่จ้า โอ้ร่องรอยแห่งบุคคลในประวัติศาสตร์ในตำนานนั้นยิ่งใหญ่ครูผู้ใหญ่ได้เห็นแล้ววันนี้เนอะ ไปเดินตรวจพลอยู่ โอ้เห็นแต่ลูกในตากับฟันเนอะ <laughs> โอ้โห นี่ใช้ยี่ห้ออะไรทำไมฟันขาวขาว เอ๊ะหยอดตาด้วยอะไรทำไมดวงตาสดใสเนาะ อ๋อยี่ห้อทุดงต้องมาใช้นะ <laughs> โอ้เห็นแล้วปลื้มมากเลยเนาะไม่ใช่ยี่ห้ออะไรนะ <laughs> นี่นะเออมันก็ต้องมีร่องรอยของประวัติศาสตร์บ้าง ร่องรอยของบุคคลในประวัติศาสตร์ ใช่ไหมจ๊ะ เออนี่จ้ะ ก็คงจะต้องมีแผลเป็นบ้าง เพราะเป็นแผลเป็นประวัติศาสตร์ของบุคคลในประวัติศาสตร์ เออนี่นะ แผลนี้มีชีวิตจิตใจไม่ใช่แผลตายตายเออนี่นะ นี่นะเป็นแผลของวีรบุรุษ กองทัพธรรม นี่นะจ๊ะโอ้ที่กลับมาแล้วนี่เนาะโอ้สุดยอดเลยเนาะ โอ้เห็นแล้วปลื้มแต่แต่แต่สิ่งที่ อะไรอะไรก็บดบังไม่ได้ รัศมีธรรมจับ เราสังเกตไหมจ๊ะ นักเรียนอนุบาล สุดเลิศทั้งหลาย เห็นไหมว่าละอองนวลจับบนหน้าท่านเห็นไหมจ๊ะ ผิวพรรณวรรณะของท่านแตกต่างไปจากเดิมมากมาย เออ แต่เดิมว่าเปล่งลึงแล้วเนาะเออ นี่ซุปเปอร์เปล่งลึงเด้อ เปล่งนอกเปล่งในเลยเนาะ โอ้โหดู นี่เราจะเกิดจากการบำเพ็ญสมณธรรมมาแม้จะเป็นช่วงสั้นๆแค่ ยี่สิบสี่วันเท่านั้นและระยะทางแค่สามร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลเมตรก็ตามเลยจ้ะ แม้ยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า นี่นะจ๊ะ แต่ก็มุ่งมั่นที่จะฝึกตนให้ พ้นจากความทุกข์ทรมานชีวิตเนอะ นี่จ้ะ จะทำพระนิพพานได้แจ้งเพราะเพิ่งบวชมาใหม่ เราจะเอาอะไรกันนักหนาเนอะ เพิ่งบวชแค่พรรษาที่ผ่านมา นี่นะ การบวชก็ยังดิบๆอยู่ ต่อมาก็ดิบๆสุกๆ และต่อมาก็ มาสุกนี่ไง อ่าเพราะมาบ่มบารมีเห็นไหมจ๊ะให้แก่รอบโดยใช้ช่วงระยะเวลาสั้นๆไม่เคยว่างเว้นจากการสร้างบารมีเลย